รวมคำถามและข้อสงสัยที่พบบ่อยในการใช้งาน SME ONE ID
สมัครสมาชิก SME ONE ID อย่างไร
เพียงเปิดแอปพลิเคชัน SME Connect แล้วเลือกลงชื่อเข้าใช้งานด้วยบุคคลธรรมดา นิติบุคคล หรือวิสาหกิจชุมชน แล้วกดดำเนินการต่อเพื่อลงทะเบียน หรือเข้าเว็บไซต์ บิตพอร์ทัล ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วเลือกลงทะเบียน SME เพื่อขอรับบริการภาครัฐ
หากเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีนิติบุคคลไม่ได้ เนื่องจากลืมพาสเวิร์ดต้องทำอย่างไร
ไม่ต้องกังวล แค่คลิกลืมรหัสผ่าน กรอกเลขทะเบียนนิติบุคคลและอีเมลที่ลงทะเบียนกับ ดี บี ดี ไอ ดี แล้วกำหนดรหัสผ่านใหม่ได้เลย
สมัคร SME ONE ID แล้วมีประโยชน์ยังไง
เมื่อสมัครแล้ว ผู้ประกอบการ SME ก็จะได้เข้าถึงโอกาสการเติบโตจากบริการต่างๆของสสว อาทิ กิจกรรมส่งเสริมธุรกิจ SME ทั้งคอร์สเรียนเพิ่มไอเดีย อีเวนต์หาช่องทางเติบโต และพื้นที่ออกร้านเพื่อขยายธุรกิจ การขอรับสิทธิสนับสนุนเงินทุน และสิทธิพิเศษต่างๆ จากสสว และหน่วยงานที่ร่วมกับสสว การใช้ระบบขอรับบริการภาครัฐที่สะดวกสบายยิ่งขึ้น และสิทธิประโยชน์อื่นๆ อีกมากมาย และหากมีข้อสงสัยต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามได้ที่ศูนย์ โอ เอส เอส ทั่วประเทศ หรือกด หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง เพื่อสอบถามได้เลย โตกว่าที่คิดแค่สมัคร SME ONE ID เชื่อมทุกโอกาสการเติบโต